อันนี้ขวดไวน์ที่ที่อาจารย์จะเอามา
ครับ
ทำเป็นในตำนานบ้านดินเอามาใส่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
นี่
โปรเซโกโรเซ่
สองขวด โอกาสสวัสดีท่านอาจารย์ไพรัตน์อินทพุทธครับท่านอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไวน์ แล้วอะไรนะอาจารย์
ดีครับอาจารย์ครับ
ที่ที่ที่เขาภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกว่าอะไรนะซัม
Sommelier
Sommelier นะครับแล้วท่านก็ เดินทางไปต่างประเทศ หลายครั้งนะอาจารย์ที่ก็ต้องไปเกี่ยวข้องแล้วก็อบรม เป็นโอกาสกับ นะอาจารย์ผมมีโอกาสนะ
ยินดีครับอาจารย์
<laughs> ขอบคุณมากจริงๆไวน์ที่อาจารย์เอามาให้ดื่มวันนี้คือ
ครับเป็นเรียกว่าโปรเซโกแต่สีชมพูเรียกว่าโรเซ่
โรเซ่จาก
จาก อิตาลีนะเขต เวเนโตที่เมืองหลวงคือเมืองเวโรนา
อืม ครับผม โอ้นี่ผมรู้จักแต่เหล้าขาว
อืม
<laughs> โอ้โห
มันก็อยู่ตะวันตะวันออกเฉียงเหนือของอิตาลี
ครับ รู้สึกรู้สึกวันนี้อาจารย์มามาทั้งหมดหก
ครับ
มีมีของอะไรบ้างครับอาจารย์ส่วนใหญ่อิตาลีหมด
อิตาลีมีฝรั่งเศสสองขวดมีอิตาลี สามขวด
หมายความว่าอาจารย์วันนี้ต้องการให้พวกเรา พิจารณา
ครับ ก็มาดูกันว่า
แล้วก็จะเอาขวดนี้ไปไว้เป็นที่ระลึกในบ้านดินโครงการโคกหนองนาบ้านดินอินทพุทธ
ครับ
เอาไว้ ขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับเชียร์ครับ
มีโอกาส
การชนแก้วก็คือชนตรงมองตา
อ๋อเลยครับ
อย่าชนต่ำชนสูงเพราะเดี๋ยวแก้วจะแตก
อ๋อ
มันก็ต้องมองด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชนเปี้ยงแล้วแตก
อ๋อ อ๋อตายเลยที่ผมไม่รู้
ยังไงนะยังไงนะ ชน
ผมผมเอาประเพณีจีน เขาบอกว่าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราเป็น
ต่ำสูง
ต่ำกว่าให้เราต่ำตรงนี้
แต่ระวังปากแก้วจะแตกเพราะมันปากบาง
อ๋อ
มันเป็นเรื่อง culture
แต่ทีนี้เขาเจอเขาที่อาจารย์แนะนำผมคือ
อันนี้คือ international อันนี้เป็น
อ๋อส่วน
สากลนี่คือสากลชนตรงมองตา
มองตาเลยก็ดี
เป็นเหมือนหมดแล้วติดเออครับ
ได้เข้าใจขั้นตอนว่าการจับไวน์แบบ
เออ
beginner แบบคนรักไวน์แบบนักการทูต
ครับ
แล้วไวน์เนี่ยมันเหมาะสำหรับ diplomatic มีการคุยกันทางด้านทางการทูตซึ่งเน้นเรื่องความสัมพันธ์ที่เป็นเชิงบวก positive โอ้มันสุดยอดทีนี้อาจารย์บอกว่าเวลา
ทีนี้ ห้าแบบเพิ่งจะไปสามแบบเองนะฮะ
ห้าแบบ โอ้หนึ่ง
advance ไปกว่านั้นอันหนึ่งก็คือ
beginner ครับผม
beginner มือใหม่พวกนี้กลัวมันจะหลุดมือแต่พวกนี้จะไม่ได้ sensation จะไม่ได้เวทนา
เพราะเพราะเพราะมันเบี่ยงอันนี้ไม่เป็น
อ่าเวทนาจะไม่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 
อืม
ไม่ถึง
อืม
พอเป็น wine lover ปุ๊บเออเริ่มมีแรงเหวี่ยงมากขึ้นแล้ว
เออครับ
การเหวี่ยงนั้นเหวี่ยงให้สวยงามมันต้องกระดิกแค่อุ้งมือหรือแค่นิ้วเท่านั้น
อืม
ถ้าจับแบบ beginner นี่มันไปทั้งวงสวิงเลยนะ
อืม อย่างนี้ผมพอใช้ได้ไหมอาจารย์
อ่าใช้ได้
ใช้ได้ไหม
ครับโอเคใช้ได้ละ
แต่แต่ว่ามันมันมันตั้งใจไปหน่อย
อ่า
ครับ
มันต้องต้องเหวี่ยงโดยไม่ตั้งใจมันพลิ้ว
เออ อ่าอ่าเป็น
โดยที่เหมือนกับเราไม่ได้ทำอะไรแต่มันวิ่งของมันเองนี่
อ่า เออ
diplomat นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่
โอ้ โหอาจารย์พูดถึงประเด็นนี้ทำให้สามแล้วเนาะอาจารย์ตะกี้นี้ใช่ปะ
คอขาดได้เลยทำให้ผมนึกถึง กับสามนะเหลืออยู่เหลืออยู่สองเพราะมันห้านิ้วมีห้าแบบ
ครับ ครับผม
แบบนี้ advance ไป advance ไปเลยก็คือกำสามนิ้วเลย คีบแค่สองนิ้วที่ก้าน
โหกำสามนิ้วกำสามนิ้ว
ครับคีบแค่ใช่ครับ
อย่างนี้เลยใช่ไหมครับอาจารย์คีบที่ก้านโอ้ก้านตรงนี้ข้างล่างเหรอ
อ่า ยิ่งล่างยิ่งต่ำยิ่งให้ ยิ่งให้เวทนา
อืม
ชัดเจนมากขึ้น
การรับรู้อาจารย์ไวน์ไวน์ที่เราดื่มเมื่อวานอาจารย์
อืม
ก็เลยก็เลยอยากให้ในฐานะที่อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านไวน์แล้วก็ที่ตรงนี้มันเป็นที่ของอาจารย์ด้วยเนาะก็เลยคิดว่าเราน่าจะเอามาแต่งเนี่ยอันนี้ขวดหนึ่งละนี่ระดับนี้โอเคไหมอาจารย์
โอเคนะฮะระดับสายตาพอดีเลย
ใช่ไหมอีกขวดหนึ่งอาจารย์คิดว่าไปฝั่งโน้นป่ะ
อ่าผมว่าอีกคนหนึ่งฝั่ง
ลอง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 ไหมลองลองสมมติว่าเรา turn ขึ้นมา
อ่า
สมมติสมมติก่อนเนาะสมมติเรา turn ขึ้นมาอีกหนึ่งไหม
ดีว่า
เอ๊ะจริงๆทำไมเราถึงต้องให้มันระดับเดียวกันฮะ
อืมต่างระดับก็ได้นะจะว่าไปเออ
ว่าไหม เออเพราะบางคนแบบว่าเอ้ยมันมันไม่ balance ใช่ไหม
อืม
ผมว่าจริงๆความความ balance น่ะมันมาจากความไม่ balance แล้วมันทำให้ balance เนาะ
ครับ
เราเราก็เลยลืมความไม่ balance นะว่ามันมันมันเป็นอะไรนะเป็นส่วน support ให้เกิด balance เนาะ
ครับ ถ้าจะว่าไปแล้วมันมันไม่มีอะไรสมดุลเลยทีเดียวหรอก
ใช่ไหมอาจารย์ผมผมว่าวางวางวางหรือว่ายังไงอ่าอาร์ตอาร์ตเห็นยังไง
อ่าเห็นว่าไงถ้าเดินมา
หรือว่ามันควรจะเท่ากันแล้วแต่ให้คนรุ่นใหม่ตัดสิน
อ่าว่าไงเข้ากันดีกว่าไหม
ผม
อ่า
ผมว่า
หรือว่า
สมมติว่า
balance ผมว่า balance ถ้าผมต้องเป็นถ้าเป็นส่วนตัวนะครับ
นี่นะ เออเอออย่างนี้ใช่ไหม
ผมชอบ balance ครับ
อืม
อ่าถ้างั้นพวกเราคน
ผมเห็นด้วย
คนที่จะต้องถ่ายมอบให้เธอเนี่ยเธอ
เข้ากัน
ครับ
เธอจะเป็นคนสืบสานต่อไปก็เอาตามคนเออคนรุ่นใหม่เนาะ
ครับ ครับ ครับโดยส่วนตัวนะครับ
เพราะว่านายกลาวที่บอกว่าเป็นผู้อาวุโสเนี่ยมันต้องคำนึงถึงคนรุ่นใหม่คนยังนะครับผมก็เลยนึกถึงท่านประยุทธ์ไงว่าเอ๊ะท่านประยุทธ์นึกถึงไอ้ยังยังน้องๆหรือเปล่ายังใช้มร้อยสิบสองอยู่ไหมเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับตรงนี้อาจารย์
ครับ
อาจารย์เห็นตรงตรงไหม
เออผมว่าพอเรา
balance ระดับนี้ครับอาจารย์ครับ
เราเราเอานี้ขึ้นมามันก็จะเท่ากันเลยหมด
เท่ากันครับ
อย่างนี้เนาะ
อืม
ครับ
ครับ
แล้วเราก็โอบ
ครับ
ทีนี้มันจะมีส่วนสำคัญก็คือหินลับมีดนะฮะอาร์ต
อืม
ที่อาจารย์เล่าถึงความเป็นมาของคุณพ่อเลี้ยงลูกจนโตจนเป็นแอ่ง อาจารย์อาร์ตเห็นว่ายังไงควรจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ไหม
มันหนักงั้นเดี๋ยวมัน
ได้ครับอันนี้อยู่
อ๋อ
นั่น
ครับ
กด
หมายถึงเราจะโชว์ขึ้นตรงนี้มันจะเห็นไหม เออหรือ หรือด้านนี้เนี่ยเราเราโชว์ตรงนี้
อืมอืมอ่าเอาไว้เหนือเนี้ยไม่ได้จำคำนี้ได้
เนี่ย เออเหนือนี้เนาะ ทีนี้อันนี้ก็คืออะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็นหินลับมีด
ที่หินมีด
หินลับมีด
ของคุณพ่อ
ของคุณพ่อเวลาแก แกลับมีดแกจะนั่งแล้วก็
อืม
รับปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างนี้ตลอด
อืม
จะจับคมมีดคม
เอาไปไปทำมาหากิน
ดูจนเป็นแอ่ง
<laughs> เลี้ยงเลี้ยงลูกห้าหกคนจนโต
ครับ
<laughs> ผมผมว่านี่คือคุณค่าและความหมายที่ ที่ที่เราเอาเอาเอามารำลึกถึง
อันนี้เป็นหินทราย
ให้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 กลับมาจริงๆมันเป็นกระบวนการฝึกปฏิบัติธรรม ในรูปแบบที่เอาเอาเอาเรื่องราว มาซึมซับใหม่ <laughs> ดีใจนะอาจารย์ได้มีโอกาสมาจับหินลับมีดอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ขอบคุณพ่อ
อืม
<laughs> ยินดีด้วยครับอาจารย์ วางลง พอแล้วครับวางลง เน้นเน้นมันลงเลยได้อาจารย์ เน้นมันลงครับผมครับวางเลยครับ ครับผม อาร์ตดูซิว่าตรง balance ไหมตามที่เรา หรือสูงขึ้นอีก